คดีนี้มีแกนนำ NGO ที่ถูกฟ้องร่วม 10 คนนะครับมีตั้งแต่ประธานมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมจรอึ้งภากรประธานสหภาพพนักงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟสาวิทแก้วหวานนะครับ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติอารีอ๋องสมหวังรวมถึงกรรมการกสทช.สุพิญญากลางนรงค์ โดยศาลชั้นต้นเห็นว่ามีความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองผู้เป็นแกนนำสั่งการจำคุกคนละ 2 ปีครับจำเลยอื่นจำคุก 1 ปีปรับ 9,000 บาทแต่ว่าเมื่อมาถึงชั้นอุทธรณ์ศาลมีความเห็นว่าการกระทำของจำเลยทั้ง 10 คนขาดเจตนาตามคำฟ้องจึงได้พิพากษายกฟ้องทั้งหมด ประธานมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมจรอึ้งภากรนะครับบอกว่ารู้สึกดีใจที่ศาลเข้าใจเจตนาว่าการกระทำในครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนาบุกรุกทำลายทรัพย์สินแต่ว่าเป็นการแสดงออกตามสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับและแสดงให้เห็นว่าสภาที่มาจากการแต่งตั้งไม่ควรจะพิจารณาออกกฎหมายที่มีผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ก็แสดงความเป็นห่วงสถานการณ์ในปัจจุบันที่สนช.กำลังจะมีการพิจารณากฎหมายการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะครับที่เสนอโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจะทำให้การชุมนุมเพื่อแสดงออกหน้าสภาไม่สามารถทำได้ เช่นเดียวกับที่เห็นว่าคำพิพากษาในวันนี้ศาลได้แสดงให้เห็นถึงการปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามระบอบรัฐธรรมนูญนะครับจึงอยากให้ทุกฝ่ายยึดหลักนี้รวมไปถึงสนช.ด้วยครับ